สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนเช้าๆเนาะครับ แดดกำลังขึ้นครับมื้อนี้ครับหกโมงกว่าๆครับ ผมสิพาพี่น้องมายามแห้วเนาะครับ แห้วหนูครับใส่ไว้ครับ จักสิได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันครับ ผมใส่ไว้อัน สองสามมื้อแล้วครับ หากะมายามครับ ไปเบิ่งครับสิได้หรือบ่ได้สิหมานหรือบ่หมานครับ อยู่ในโพนนี่แหละครับนี่พี่น้อง ถือกอยู่บ่เนาะครับ ไปเบิ่งก่อนใส่ไว้สองสามมื้อแล้วผมก็ดีเนาะ ถือกอยู่บ่เนาะหนูหลายเลยพี่น้องอยู่นี่ขวยบักใหญ่ครับผมนี่อยู่ในโพนนี่ครับหูมันครับผมหูหนูครับบ่แม่นหูมัน <laughs> นะครับใส่ไว้ครับโอ้ถือกอยู่บ่เนาะคือมิดอิมซิมแท้เนาะพี่น้องเนาะนี่ผมสังเกตเบิ่งแล้วมันคือสิหลายโตอยู่ผมว่านี่เนาะผมใส่ไว้ประมาณสิบกว่าหลังครับพี่น้องโอ้ขี้เงียบสิเนาะพี่น้องเนาะใส่ไว้หลายมือแล้วครับนี่ในอุ้มในโพนนี่แหละครับนี่ก็ลังหนึงครับนี่อันนี้มันเป็นแห้วลวดเนาะพี่น้องเนาะแห้วลวดครับตัวนี้เอามาขี้หอยมากินครับนี่นะครับใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องนี่จักสิถือบ่ถือพี่น้องเอ้ยหมานบ่หมานบัดนี้ครับเงียบเลยพี่น้องเอ้ยใส่ไว้หลายมือแล้วก็ดีก็คือเก่าอยู่เนาะบ่หมานเลยครับนี่จักมันออกไปทางใดเนาะครับเหี่ยวก็หลายหลายผมใส่ไว้เนาะปรากฏว่าบ่ถืกพี่น้องเอ้ยเหี่ยวเป็นสิบกว่าหลังครับก็ยังคือเก่าอยู่ครับ คิดว่าสิถืกก็บ่ถืกครับ หนูหลายปานนี้ ออกก่อนพี่น้องเอ้ย ฮกก็ฮกครับทางนี้ มันก็ยังคือเก่าอยู่ครับ ไปทางไหนน้อ หนูนี่เนาะ ออกไปทางไหนเนาะครับ ไปหากินทางใดเนาะ คือมีคนมายามบ่เนาะครับ พี่น้องครับนี่ คือฮอยแปนแท้เนาะทางนี้เนาะ <coughs> บรรยากาศตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับนี่ โอ้ยมันโพดเลยเนาะครับเนาะ หมอกขนาดเปียกเบิดผมอะ บ่ได้พี่น้องเอ้ย สรุปแล้วมื้อนี้ครับบ่หมานครับ เอาไว้มื้อใหม่ครับ ผมจังสิมาพาไปเบิ่งอีกครับ เอาส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ